สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันในค่ำคืนของเรื่องเล่าสุดหลอนอีกเช่นเคยนะครับ คืนนี้เราจะไปฟังเรื่องของคุณต้น เจ้าหน้าที่ป่าไม้ท่านหนึ่ง ที่เคยเข้าไปสำรวจในเขตอุทยานแห่งหนึ่ง และเจอเส้นทางป่าที่ไม่มีในแผนที่ มันไม่ใช่แค่หลงป่านะครับ แต่สิ่งที่เขาเจอมันอธิบายด้วยตรรกะไม่ได้เลย คุณต้นอยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโจ๊ก สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนครับ
คุณต้นครับ เรื่องที่คุณจะเล่าเกี่ยวกับอะไรครับ
มันเป็นเหตุการณ์เมื่อประมาณ สาม ปีก่อนครับ ตอนนั้นผมเป็นเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนประจำเขตอุทยานทางภาคตะวันตก วันนั้นผมกับลูกทีมอีกสองคน ชื่อดำกับชิด ได้รับแจ้งว่ามีคนตัดไม้พยุงในแนวชายป่า เราก็เลยต้องเดินเท้าเข้าไปตรวจสอบครับ
ครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนแรกเส้นทางปกติดีครับ เราใช้ จี พี เอส เดินเข้าไปประมาณ แปด กิโลเมตร แต่พอเข้าไปลึกถึงบริเวณที่เรียกว่าห้วยผึ้ง มันเริ่มมีเรื่องแปลกๆครับ แม้จะเป็นเวลากลางวันแต่ท้องฟ้ากลับมืดครึ้ม ทั้งที่ไม่มีเมฆฝน แล้วอยู่ๆ จี พี เอส ก็เหมือนค้างครับ มันหมุนอยู่ที่เดิมไม่ว่าผมจะหันไปทางไหน
โอ้ แปลกแล้วครับแบบนี้
แปลกกว่านั้นคือ มีเสียงเหมือนคนเดินอยู่รอบๆพวกเรา เสียงฝีเท้าชัดเจนมากครับคุณโจ๊ก ทั้งที่เราสามคนยืนอยู่กับที่ ผมตะโกนถามว่าใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเสียงตอบ มีแต่เสียงหัวเราะแผ่วๆลอยมาแทน เสียงหัวเราะแหละครับ ใช่ครับ หัวเราะเหมือนผู้หญิง เหมือนอยู่ใกล้มาก แต่พอหันไปมองก็ไม่มีใคร ผมหันไปถามดำกับชิดว่าได้ยินไหม สองคนนั้นหน้าซีดเลยครับ ชิดพูดขึ้นเบาๆว่า พี่ มันใช่เสียงคนแน่เหรอ ตอนนั้นคุณเริ่มรู้ตัวไหมครับว่ากำลังเจอของ รู้ครับ แต่ผมยังพยายามมีสติ ก็เลยบอกให้ทุกคนทำพิธีขอขมาป่า คือธรรมเนียมคนเดินป่าครับ ถ้ารู้ว่าตัวเองไปล่วงเกิน ก็ต้องขอขมา แต่พอเราหยิบธูปออกมา ธูปมันหักเองเฉยเลยครับคุณโจ๊ก ผมเอาธูปออกมาสามดอก หักตรงกลางหมดเลย โดยที่ไม่มีใครแตะ โอ้ขนลุกครับแบบนี้ หลังจากนั้นฟ้ามืดเร็วผิดปกติครับ ทั้งที่ยังไม่ถึงห้าโมงเย็น เราเลยตัดสินใจกางเต็นท์หอนก่อน แล้วค่อยเดินออกตอนเช้า แต่คืนนั้นเอง ผมฝันเห็นผู้หญิงชราคนหนึ่ง ผมหงอกขาว นุ่งซิ่นเสื้อแขนกระบอก นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง เธอพูดกับผมว่า เจ้ามันเข้ามาผิดทาง ที่นี่ไม่ต้อนรับคนใช้หยาบ แล้วเธอก็ชี้ไปทางหนึ่ง พร้อมพูดว่า ถ้าไม่อยากอยู่กับข้า พรุ่งนี้อย่าเดินกลับทางเดิม
โอ้โห เล่นอย่างนี้เลย
พอตื่นมาเล่าให้ดำกับชิดฟัง ปรากฏว่า ชิดฝันแบบเดียวกันครับคุณโจ๊ก ผมไม่รู้ว่าเราหลงเข้ามาในเขตไหน แต่ตอนเช้าเราทำตามที่ยายในฝันบอก คือไม่เดินย้อนทางเดิม พอเดินไปตามที่เธอชี้ไว้ ก็เจอเส้นทางที่ไม่เคยมีในแผนที่ เป็นทางดินแคบๆ มีต้นไม้คลุมเหนือหัว แล้วออกมาได้ไหมครับ ออกมาได้ครับ แต่ตอนที่เราเดินพ้นแนวป่ามา เราหันกลับไปมอง ตรงนั้นมันไม่มีทางครับคุณโจ๊ก เป็นกำแพงไม้ทึบ เหมือนไม่เคยมีช่องทางอยู่ตรงนั้นเลย และ จี พี เอส ของเราก็เริ่มจับสัญญาณได้อีกครั้ง
ขนลุกเลยครับคุณต้น แล้วหลังจากนั้นคุณเคยกลับเข้าไปตรงนั้นอีกไหม
ไม่ครับ และผมก็เตือนเจ้าหน้าที่ทุกคนว่า ถ้าหลงป่าแถวนั้น อย่าขึ้นเหนือห้วยพึ่งเด็ดขาด แม้มันจะไม่มีป้ายเตือน ไม่มีระรี่กั้น แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ต้อนรับเราอยู่ข้างใน
ครับ เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากครับคุณต้น ขอบคุณที่มาแบ่งปันให้เราฟังกันในครั้งนี้นะครับ นี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหน ถ้าเข้าไปในพื้นที่ของสิ่งที่มองไม่เห็น เราก็ไม่ใช่ผู้ควบคุม ขอบคุณคุณต้นมากครับ
ขอบคุณครับคุณโจ๊ก